โอ้ มาหาผมแต่เช้าเลยยื้อ พากันพาผมไปไหนนี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ได้ไรโดบเนี่ย
น้ำอ้อยครับ
น้ำอ้อย
ยะ
อ้อยสด
มาตรงนี้ก็มารู้จักอุดหนุนเขาอีก
นี่ ร้านตรงนี้เลย
ฮะ
ตรงนี้เลย
เยอะทุกวันนี้ทำไมรักษาเวลาดีจัง นัด9 โมงเช้านะพี่น้องมา 8 โมงโอ้
รถ รถ ปีใหม่แล้ว
ทำตัวใหม่บ่
ทำตัวใหม่แล้ว
โอ้สงสัยเจ๊เขาจะปลื้ม
ปีใหม่นัด9 โมงมา8ถ้าปีก่อนนัด 9 เอ้ยนัด9
ร้านอะไรไหมตัวนี้
โมงมา10 โมง
เอาได้เวลาไปเดินทางดีกว่าปะ ไปไหนก่อนนี่ฮะ
ไปเอาดอกที่ขนส่งก่อนครับ
กี่ดอก
20 ดอก
20 ดอก
ครับผม
อ่ะ ไปรับดอกตูมตาม18 นิ้วบ่
18 นิ้ว
ไว้
ไว้5แม่เหล็กชั้นเดียวตูมตามครับ
20 ดอกครับนะอู้รักษาเวลาดีมากเลยจนผมต้องไม่ได้อาบน้ำเนี่ยผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะนี่เอาไปแบบนี้แหละเขารีบเนาะ ไปที่ไหนกันนะ101บ่มื่อนี้
101 ครับ
กับทีมงาน
ตัวเมืองเลย
ตัวเมืองเลยบ่
ครับผม
โอเค ไปเดินทางครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ผมไม่มีรถครับรถเข้าอู่ ก็เลยให้เขามารับนะครับเดินทางกันครับ
เราจับดูกันแล้วไม่คิดเลยเหรอ
ปูนเยอะเลย
โอ้ อุปกรณ์เขามีแต่ของดีๆเลยครับผมดีวอลครับ
ไปตกปลาตกปลาสานั่นเลยครับถูกตัวแล้ว
มาถึงสถานที่รับดอกลำโพงแล้วครับผม20 ดอกครับ มารับที่ขนส่งเลย เคลียร์พื้นที่ก่อน
เนี่ยไว้มุมนี้ก่อน
เฮ้ยไม่เอาน็อตออกก่อนนี่โยน็อตแจ้งตั้งฝั่งนู้นเรา
นี่ขนม
<laughs> เอาของออกมาให้หมดเลยเดี๋ยวยิงดะไอ้ค่อยยกขึ้นทีหลังเรียงดอกลำโพงให้มันอยู่ข้างหน้าให้หมดก่อน
หมดบอก
20 กว่า20 ดอกนะครับผม อ๋ออ๋ออ๋อ
จะเอาไปอยู่นี้
อ๋อ น้ำมันติ๊กขนาด โอ้ จะหมดบ่นี่
มา มีกระแสอยู่
มันมีกระแสด้วยเหรอ
20เอง
เจ้าดอกมันอยู่ขอบ
เดี๋ยวเอาดอกนี้ไปใส่ดอกนั้น ใส่ให้เขาพับ มันไม่มีอะไรรัดอยู่ นี่มันมัดได้อยู่
เออข้างหลังมันได้3อยู่
มันน่าจะได้สามได้ไหมไม่ได้หรอก
ตัดดันมานี่เลยได้ไหม
เพลงได้อยู่เราคนอีก
จริงบ่
จริง อ๋ออันนี้มันเปิดไม่ได้หรอ
มันรุดจากตอนอีไอนี้ตอนนั้น
ไม่ได้สาม
จะหมดแล้ว1 2 4 5
เทิร์นไปเทิร์นไปเลยเออ
โอเค
มันจะหมดแล้วน่ะนะ
แล้วไปสาม
แทบได้เนาะ
ได้ครับ พี่อันนี้ ได้ไหม
โอเคได้
ถ้ามันยื่นออกมาอย่างนี้ได้ไหมสาม
ไม่ได้
ถ้าทางนู้นยื่นไปด้วยได้ไหม
ได้อยู่นะ
ต้องไปดึงข้าง
ครับ ครับ
อย่าโยนห้ามระวังแตกห้ามโยน
ได้คือ
แป้ง
ได้ก็ดี
ได้ยินนะแต่แพ้เมื่อกี้เนี่ย
แต่ใครอยู่มนุษย์ก็ยังทับเลย
เปิดอันนี้ก่อน ลืมเปิด นี่เปิดอันนู้นยัง
เปิดแล้ว
อาจารย์นี่ยัง
ดันมาได้ สุดแล้ว สุดแล้ว
ครับ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ตะแคงได้อยู่ หักไหม
วางข้างบนดีกว่า ค่อยมัน
มุดเนาะอยู่กันนานมือ
เอาไว้ในรถก็ได้ครับอันหนึ่ง
ตรงกลางเนี่ยมันง่ายเอ้า
ขึ้นรถเรียบร้อยครับ
เข้ามาเลย
20 ดอก ปลายทางเจอกันที่101ครับผม
เอาไปติดตั้งเขาเลย
ดอกตุ่มตาม ไว้5แม่เหล็กก้อนเดียว18 นิ้วนะครับ ถึงหน้างานแล้วครับผมที่อำเภอธวัชบุรีครับนะครับกับคำว่ามิวสิกครับอีกเช่นเดิมครับ รอบที่แล้วแกใส่ดอกเดิมครับรอบนี้เปลี่ยนดอกครับ นี่แหละครับ ใส่ดอกกลางแจ้งจริงๆเป็นไงช่างเด่นใส่ดอกกลางแจ้งไหมวันนี้
ร้อน
นี่
ใส่ดอกกลางแจ้งของแท้
ครับของแท้ครับใส่ดอกกลางแจ้งครับ
เครื่องเสียงกลางแจ้งเนาะต้องเปลี่ยนกลางแจ้งนั่นแหละ
เปลี่ยนก่อน20ดอกครับ งานด่วนครับ ต้องรีบเปลี่ยนให้แก เอาส เปคคอน
ยังนาวะ
มันก็ถอด
บาน
โอ้ เจ้าของสูตรลงมือเองเลยนะนี่ นานนานทีจะได้เห็นภาพแบบนี้ครับพี่น้องครับผม ปกติเขาจะหายไปจากโรงงาน 2-3 ชั่วโมง อันนี้เป็นดอกเก่าครับดอกเก่าของ ป๋าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยสั่งก็ไม่สั่งให้มันครบเนาะยังขาดอีก4 ดอกนี่นะ
โอ้ยว่าจะว่าสั่งให้ครบอยู่เออลืม ว่าจะว่าเผื่ออยู่หรอกว่าผู้ดีครับนี่
ป๋าแกเพิ่งบอกเมื่อวานเอามา24 ดอกเลยเด้อว่างั้น เอามายังไง
โอ้ยดอก นายทุนใหญ่ครับผมนายทุนใหญ่
ท่านเกียรติไว้ผมไม่ได้สามเกียรตินะ
ก็แสดงว่าวันนี้ก็เปลี่ยน20 ดอกไปก่อนนะครับผมแล้วก็ ค่อยว่ากันนะครับเปลี่ยนแล้วก็จูน ให้แกใหม่ด้วยนะครับ โอเครับงานแกนี่เยอะจริงๆครับนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าของรางวัล
แสดงว่าโซนฝั่งนี้เขาชอบรำวงย้อนยุคมากเลยนะฮะ
นะครับรางวัลเนาะ อันนั้นน้ำมีไฟว่านายกมีพ้น ครับเขียนได้น้ำมีไฟ
ได้ข่าวว่าซื้อ tarp 4 Channel มาด้วยนะครับ รอบนี้นะครับ เปลี่ยน power ใหม่ครับนะเป็น tarp 4 Channel อีก2ใบหรือเปล่าเนี่ย2แท่นหรือเปล่าเนี่ยแหละ ฟลอร์เรียบร้อยแล้วครับเวทีก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่ตู้ลำโพงแล้วพี่น้องครับนะ งานเขาเป็นงานใหญ่เลยนะครับที่ว่าการอำเภอธวัชบุรีเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยน เป็นดอกให้แกก่อนแล้วกันครับผมนะฮะ